ดูกันชัดๆนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาแบบไหนที่ขายได้วันนี้ X เอาตัวอย่างมาให้ดูทั้งหมด 3 แบบนะครับผมนะทางด้านซ้ายมือ X รับซื้อ 500ถึง 1,000 ตรงกลางแบบนี้รับซื้อ 200ถึง500 แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือปกติทั่วไปเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแบบไหนที่ขายได้เริ่มต้นด้วยเหรียญละ 500ถึง 1,000 บาทต้องเป็นแบบไหนเรามาดูด้วยกันนะครับผมนะวิธีการสังเกตให้จับมาแบบนี้ก็ได้ครับผมจับเหรียญมาแบบนี้นะครับผมเอาทางด้านหัวขึ้นก็ได้นะครับเอาทางด้านฝั่งหัวขึ้นก็ได้หมุนไปทางซ้ายหรือหมุนไปทางขวาก็ได้เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกต้องหันคนละทางแบบนี้นะครับผมถึงจะมีราคา 500ถึง 1,000 นะฮะต้องหันคนละทางแบบนี้ X ถึงจะรับซื้อเหรียญละ 500ถึง 1,000 ต้องเป็นพระเศียรกลับถึงจะมีราคานะครับผมนะ ใครที่อยากจะรู้หรือว่าดูไม่เป็นสามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะครับผมถ้าเป็นพระเศียรขวางแบบนี้นะครับลองจับดูแล้วก็หมุนแบบนี้นะถ้าเป็นพระเศียรขวางแบบนี้ X รับซื้อ 200ถึง 500 นะครับผมเห็นไหมครับนะด้านหัวและด้านก้อยเขาไม่ได้หันตรงกันนะครับถ้าหันตรงกันเนี่ยไม่มีราคาถ้าหันขวางแบบนี้ก็ยังขายได้นะครับผมเหรียญหนึ่งประมาณ 200ถึง 500 และสำหรับคนที่มีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกนะครับผมแล้วด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ใช้ซื้อขนมได้เลย นะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกถ้าด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านใช้ซื้อขนมได้เลยจำ X ไว้นะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญ10ที่ระลึกนะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญ10ที่ระลึกฉะนั้นเขาจะหันขึ้นไปทางเดียวกันเสมอ นะครับเขาจะหันขึ้นไปทางเดียวกันเสมอถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันถือเป็นเหรียญปกติ นะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันถือว่าเป็นเหรียญปกติแบบนี้เหรียญหนึ่งเนี่ยไม่เกิน10 บาทนะครับผมนะ10 บาทเท่าเดิมถ้าใหม่ๆสวยๆอยู่ในถุงนะครับวิ่งไม่ผ่านการใช้งานอาจจะได้15ถึง20นะครับแต่ถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้ถ้ามีแค่1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญเพื่อนๆ FC ใช้ซื้อขนมได้เลยถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันนะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ X ทำไว้แบบเข้าใจง่ายๆแล้วถ้าหันคนละทางแบบนี้ X รับซื้อ500ถึง 1,000 นะครับถ้าหันคนละทางนี้รับซื้อ500ถึง 1,000 และถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมนะ X รับซื้อ 2,000 ถึง 3,000 บาทสำหรับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกแต่ต้องหันคนละทางนะครับย้ำว่าต้องหันคนละทางถึงจะได้นะครับผมนะราคาผ่านการใช้งาน500ถึง 1,000 ไม่ผ่านการใช้งาน 2,000 ถึง 3,000 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นพระเศียรขวาแบบนี้พลิกมาแล้วนะครับผมนะด้านหัวขึ้นนะครับผมด้านก้อยหันขวาไปทางเดียวหันขวาไปทางซ้ายหรือทางขวาแบบนี้นะครับผมนะ X ยินดีรับซื้อเหรียญ200ถึง 500 แล้วแต่ความสวยงามนะครับฉะนั้นใครที่แชร์ได้แชร์เอกด้วยนะครับใครที่แชร์ได้แชร์เอกด้วยใครที่แชร์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะใครที่แชร์ไม่ได้ไม่เป็นไรแคปหน้าจอไว้ดูได้ครับ นะใครที่แชร์ไม่ได้ไม่เป็นไรเลยแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยว่าเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่มีราคาต้องเป็นแบบไหนเหรียญละ500ถึง 1,000 ต้องกลับหัวนะครับเหรียญละ200ถึง500 ต้องเป็นพระเศียรขวางนะครับผมนะด้านหัวหันขึ้นนะครับด้านก้อยหันไปทางซ้ายทางขวาก็ได้เป็นพระเศียรขวางแบบนี้รับซื้อ200ถึง500และถ้าเกิดว่าเขาหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ตามตัวอย่างแบบนี้เลยเพื่อนๆพี่ FC ใช้ซื้อขนมได้เลยครับ นะฮะเพื่อนๆพี่ FC ใช้ซื้อขนมได้เลยฉะนั้นใครที่มีเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับผมนะสังเกตดูให้ดีเหรียญ10 บาทกาญจนาแบบนี้มีคนเอามาให้เอกดูเยอะมากๆนะครับแต่ละวันมีคนเอาให้ดูเอกให้เอกดูเยอะมากๆฉะนั้นเพื่อนๆพี่จะได้เข้าใจในทางเดียวกันว่าแบบไหนที่มีราคาและแบบไหนที่ไม่มีราคาเราจะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะครับผมนะรับจริงซื้อจริงเอ็นนครปฐมครับ